พี่เขาบอกผมมาว่าท่าฝรั่งเนี่ยมีความหมายได้ได้มีส่วนลดให้ ThaiLao together ป่ะ
โอ้พิเศษเลย
พิเศษเลย <laughs> นะใจดี เอางี้เปลี่ยนแผนจริงๆเราจะไปที่อื่นต่อนะ วันนี้ขอนอนที่นี่ได้ป่ะ
ได้
งั้นวันนี้ผมจะนอนท่าฝรั่งครับไป ตอนนี้ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่าฝรั่งวังสีครามครับน้ำใสเป็นสีครามจริงๆนะฮะที่นี่คนส่วนใหญ่จะรู้จักที่ท่าฝรั่งนะครับแล้วผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวของ The Loop ของคำม่วนครับผมมาครั้งนี้โดยกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็แขวงเองนะท่านเจ้าแขวงเองเนี่ยก็ได้พาผมเข้าไปในทุกๆที่นะครับและเส้นนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่ผ่านมาจากถ้ำช้างถ้ำพระถ้ำพระอินทร์ท่าฝรั่งไปถึงถ้ำนางแอ่นขุนกองแรง ถ้ำใหม่ที่เกิดขึ้นอีกมากมายอย่างเช่นถ้ำป่าเสื่อมนะฮะนั่นคืออีกมากมายที่กำลังถูกค้นพบเพื่อจัดเตรียมไว้สำหรับปีการท่องเที่ยว Visit Lao Year สองพันยี่สิบสี่ครับเรากลับไปเข้าไปดูอีกทีครับแต่บอกไว้ก่อนว่าวันนี้วันจันทร์นะครับแล้วผมก็จะไปในทุกๆที่เลยครับเพื่อจะให้ทุกคนได้รู้จักในสถานที่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้รู้จักนะครับเข้ามาชมท่าฝรั่งกันครับแล้วก็เขาเกิดมี activity ใหม่แล้วก็มีที่พักด้วยนะครับ สบายดี
สบายดี
พี่แล่ใช่ไหม
เล่
พี่เล่อ่าพี่เล่นี่เป็นผู้จัดการที่นี่นะเป็นคนดูแลที่นี่ท่าฝรั่งวังสีครามผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่ขนาดวันธรรมดาคนก็ยังเยอะนะ
เจ้า เจ้า
<laughs> บอกไว้ก่อนนะถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณต้อง
เต็ม
มาแบบเต็มใช่ไหม
เต็ม
ส่วนใหญ่เป็นคนจังหวัดหรือว่าคนประเทศอะไร
อ่า มีทั้งนักท่องเที่ยวภายในและต่างประเทศ
อืมนักท่องเที่ยวต่างประเทศนี่เป็น
ส่วนหลายก็จะเป็นคนไทย
คนไทย
คนไทย
ข้ามมาง่ายนะ
ข้ามมาง่าย
ใช่เพราะผมเพิ่งข้ามมาจากนครพนมผมเห็นเลยว่าตอนที่เขาข้ามด่านกันมาผมมาด้วยกันนะเขาบอกว่าเขาจะมาที่นี่นะถ้าฝรั่งได้
สะดวก
<laughs> เส้นทางนี้นะ
เจ้า
<laughs> อ๋อเราคิดถึงจังเลยไม่ได้มาต้องนานแล้ว
เคยมาหลายเที่ยวอยู่แล้วเนาะ
อ่ามาสองสามเที่ยวนะแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ อืม โอ้คราวที่แล้วผมยังไม่เห็นเลยนะ ที่พัก ใหม่ ริมแพเกิดขึ้นมาเหรอ
เจ้า
อ๋อ
เพิ่งจะเปิดได้ประมาณได้ สองสามอาทิตย์นี้
เพิ่งเปิดเลย
เพิ่งเปิด
โอ้คุณเห็นไหมผมกลับมาถึงนี่ท่าฝรั่งเกิดเปลี่ยนแปลงไปอีกแล้วนะ คือเรามักจะชอบมานั่งตูบตรงนี้ครับแล้วก็มาเล่นพายคายักกันนะแล้วก็มากระโดดน้ำกัน แล้วตอนนี้สามารถพักได้แล้วด้วยอ่ะโอ้โห อยากไปดูที่พักก่อนเลยของใหม่
ได้เลย
ได้ไหมเดี๋ยวเรากลับมาทานข้าวกันที่นี่ได้ไหม
<laughs> เจ้า เจ้า
อ่ะไป เอางี้เปลี่ยนแผน จริงๆเราจะไปที่อื่นต่อนะ วันนี้ขอนอนที่นี่ได้ปะ
ได้
งั้นวันนี้ผมจะนอนท่าฝรั่งครับไป อืมคนเข้ามาเรื่อยๆนะ
เพราะว่าสถานที่เราบ่ได้เก็บค่าเข้าอย่างต่างๆเด้เพราะว่าลูกค้าสามารถเข้ามาชมมาเช็คอินมาถ่ายรูปได้ปกติ
อ่า เข้ามาส้ม อือฮึ
มาแวะใช้บริการห้องน้ำก็ฟรี
อืมอยากมาเล่นน้ำอยากมานั่งตบก็แค่สั่งอาหาร
เจ้า
อ่าไม่ได้คิดค่าบริการอะไรเพิ่ม
อ่า ตัวนี้เฉพาะโซนตูบนั่งแพ อ่า นั่งลิ้นเราก็สิมีค่าบริการคือนั่งแพ
อืม
ก็ประมาณร้อยกว่าบาท หรือว่าไม่บ่ถึงร้อย
อืม โดย
มันมีสองแบบตูบน้อยตูบใหญ่หั้นนะคือบ้านเราฮ้องอะนะ
อืมฮึ อืมอ๋อนี่เมื่อกี้ผมเห็นบ้านที่อยู่ริมแพมีข้างบนนี่อีก
มีข้างบน
เออข้างบนนี่ก็น่ารักนะ
แบบ
ขอดูได้ไหม
ได้ได้
อ่าเชิญโธ่น่ารักเลยนะเห็นน้ำตลอดเวลา
อ๋อ ตัวนี้เป็นห้องเตียงคู่เรา
อ่าลมเย็นเลยอ๋อเปิดไปก็จะเห็นภูเขานะโอ้ลมเย็นเลยนะนี่ก็คือเป็นห้องเตียงคู่ก็เตียงเดี่ยวห้องนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ตกเป็นเงินไทยก็เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท
ฟรีอาหารเช้า
โอ้ถูกเลยเนาะโอ้ถูกเลยเนาะโอ้แล้วนี่มีสองแบบแบบนี้กับแบบริมแพ
สองแบบ แบบริมแพ
อ่าอันนี้คือเจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาท
แล้วริมแพเท่าไหร่
หนึ่งพันห้าสิบบาท
หนึ่งพันห้าสิบบาทก็ประมาณหกแสนกว่ากีบนะ
หกแสน ตกเป็นเงินลาวคือปัจจุบันหกแสนแปดหมื่นสอง
อ่าหกแสนแปดหมื่นสองเนาะ
นั่นแหละ
อ่าโอเค
ก็จะมีเป็นห้องเตียงเดี่ยวเราก็ถืออยู่หกร้อยห้าสิบ
โอ้งั้นขอไปดูก่อน
ได้ได้ได้
ตัดสินใจว่าคืนนี้จะนอนแบบไหนนะ
<laughs> เตียงเดี่ยวเตียงคู่ เดี๋ยวจะนอนแพ
<laughs> แต่ผมอะอยากมานอนแพ
โอ้แพแพแพกลางคืนบรรยากาศดี
นะที่นี่ดีเลยนะตรงนี้ผมว่าข้างบนนี้มันก็ดีนะโดยที่ผมเห็นหมดเลยอะเห็นทั้งน้ำน้ำโดนนี่คือน้ำโดนนะครับที่ไหลมาจากแม่น้ำเซบังไฟเนาะแล้วก็เป็นน้ำที่ไหลเข้าถ้ำไปด้วยครับแล้วผมเห็นตูบเห็นคนที่มานั่งกินข้าวเที่ยงนะฮะแล้วขณะเดียวกันถ้าไม่อยากนั่งตรงนี้เราก็ลงไปที่กระท่อมเล็กๆที่อยู่ริมน้ำเราสามารถไปว่ายน้ำได้เลยแล้วผมก็นั่งจากตรงนี้แล้วผมก็เห็นปลาว่ายเป็นฝูงเลยเยอะมากๆเลยนี่ธรรมชาติเลยนะ
ดูคันไดลงเฮือนแพ
ป่ะ
นั่นแหละ
เราไปดูห้องเรือนแพกันดีกว่า
<laughs>
นี่ถือว่าน้ำลดหรือว่าน้ำเยอะหรือว่าระดับ
อ่า ตอนนี้ระดับน้ำลด
น้ำลด
ลด
อ่าก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเวลาหน้าน้ำจริงๆเนี่ยแพก็จะสูงขึ้นทุกอย่างสูงขึ้น
โดยไม่ละ
อยู่ประมาณไหนระดับ
ระดับน้ำก็เกือบเต็มฝั่ง
อ่าก็ก็ก็งามนะ
นะครับ แต่ว่ามันสีน้ำมันสิบ่โอเคปานใด เพราะช่วงนั้น
แสดงว่าช่วงนี้ก็น้ำดีที่สุด
ช่วงนี้น้ำดี สีสวย
อืม สีสวยอากาศก็ดีนะ
เจ้า
อืมแต่จริงๆผมมาหน้าร้อนมาหน้าไหนที่นี่ก็ ม่วนคือกันก็เพราะว่ามันเป็นเมืองน้ำไง เป็นที่สถานที่เล่นน้ำแค่เอาขาจุ่มน้ำหรือบางคนก็กระโดดเล่นน้ำมันก็เย็นตลอดเวลานะ
เจ้า
อืม โอ้โหมีกี่หลังเนี่ยฮะผมนึกว่ามีแค่ประมาณ หกเจ็ด หลังมองจากเมื่อกี้
ตัวนี้แปดตัวนั้นสิบห้าพอดีเป็นซาวสามหลัง
อ๋อยี่สิบสามหลังเลย
ยี่สิบสามหลัง
เสาร์อาทิตย์เต็มไหม
เต็มเต็มเสาร์อาทิตย์
เต็มเลยเพราะฉะนั้นต้องจองสิ
ต้องได้จอง
อ๋อ
ถ้า walk in มานี่ <laughs> ส่วนมากจะไม่ค่อยมี
จะไม่ค่อยมี เห็นไหมครับอย่างที่บอกวันนี้ผมมาวันจันทร์นะแต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์บอกเลยว่าเต็มเพราะว่าผมมาเนี่ยศุกร์เสาร์เนี่ย ตูบก็เต็ม
เจ้า
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาที่นี่ก็ plan ไว้นิดนึงแต่วันธรรมดาเนี่ยก็จะสบายๆผมก็จะเห็นว่ามีฝรั่งมีนักเดินทางก็เข้ามาจะกินข้าวเที่ยงเขาจะมากินข้าวกันนะก็สมกับคำว่าชื่อว่าท่าฝรั่งแล้วกัน อืม โหความพิเศษของที่นี่คุณ เห็นไหม ความพิเศษของที่นี่ โอ้ โอ้โห นี่เหมือนตู้ปลาดีๆเลยปลาตัวใหญ่มาก
ป่าธรรมชาติ
อืม โหนี้แบบว่า คุณจะมาเป็นกรุ๊ปจะมาเป็นกี่คนก็ได้นะมันคือมีแพยาวนั่งเล่น เต็มที่เลยเล่นน้ำตรงนี้ก็ได้
ได้
เรือคายักก็สามารถพายมาถึงนี่ได้
ได้
เป็นเจ้าของเลย <laughs> โอ้แล้วดูปลาตัวใหญ่มากน้ำโดนนี่มาจากไหนพอทราบไหม
อ่าถามที่ฮู้ก็น่าจะมาออกมันมีมีขุนมันออกมาขุนโดนของขุนโดน
น้ำใสมากๆเลย ขุนโดนอ่า เป็นไม่ใช่น้ำตกแต่เป็นน้ำเป็นตาน้ำที่ซึมออกมา
เป็นน้ำ ซึมออกมา
อ่าเป็นน้ำแร่ธาตุนั่นเองดูคุณ น้ำจะใสเป็นพิเศษนะเพราะมันไม่ใช่น้ำดินนะมันเป็นน้ำจากหินปูนนะ
น้ำหินปูน
นะจะมีความเป็นด่างแล้วดูปลาแบบ เออผมก็ว่า อยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยนะสบาย เออ
<laughs>
ห้องนี้หกแสนกว่ากีบหกแสนแปดหมื่น
หกแสนแปดหมื่นสอง
แปดหกแสนแปดหมื่นสองก็ตกประมาณพัน
พันห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโอ้โห ผมนอนที่นี่แล้วคุณ
ได้
<laughs> ผมนอนห้องนี้แล้ว <laughs> เช็คอินเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ นี่อีกโซนหนึ่ง
อีกโซนหนึ่ง
อืม อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะฮะ อย่างที่บอกฮะ ก็คือว่า มันไม่พอไง เขาก็เลยเพิ่มโซนที่สองมา แล้วก็พี่เขาก็บอกว่าโซนที่สองก็เต็มนะ ทั้งหมดนี่ ยี่สิบสาม หลัง เสาร์อาทิตย์นี่ศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์นี่เต็มหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะมาที่ท่าฝรั่งแล้วมาค้างที่นี่นะ ขอ แนะนำว่าให้จองมาก่อนนะ ไม่งั้นผมว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนเมืองเฟืองนั่นแหละ เมืองเฟืองตอนนี้คนก็หลายนะ ถ้าจะไปก่อนก็ต้องขอให้จองกันก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ย อาจจะคุณอาจจะ ไม่สามารถมาค้างที่นี่แล้วก็ชมธรรมชาติตอนเช้าๆได้อย่างนี้นะฮะ วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือคายักนะ แล้วก็พาไปกินข้าวเที่ยงครับ ผมนัดกับทางด้านแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของแขวงคำม่วนไว้ครับ ว่าวันนี้เราจะไปกินข้าวเที่ยงแล้วไปเที่ยวต่อครับ ไปในที่ที่เขาจัดให้ผมไปให้ถึงคำม่วนได้ลึกที่สุด และให้รู้มากที่สุดนะฮะ เราไปด้วยกันนะครับไป เมืองน้ำ น้ำโดน ไหลมาจากขุนเขา มันก็จะเย็นทั้งวัน และที่นี่ ถ้าใครมาที่ ท่าฝรั่งวังสีคราม คิดฮอดหลายๆไก่ลาด ไก่ลาดก็คือไก่บ้านนั่นเองนะฮะ ถ้าใครมาสปปลาวเนี่ยขอแนะนำเลยให้มากินไก่บ้านนะ แล้วก็น้ำ แล้วก็ปลาปลาน้ำโดนนะเมื่อวานนี้เราไปกินปลานากายเนาะแล้วก็ไปกินปลาน้ำเทิน แล้วอีกวันหนึ่งเราไปกินน้ำของอยู่ซันเซ็ตใช่ไหม แล้วก็อีกวันหนึ่งเราไปกินน้ำเซบังไฟอ่า เอ้ยไปกินปลาเซบังไฟ เห็นน้ำใสๆเลยผมไม่รู้เหมือนกันนะผมมาถูกร่องน้ำหรือเปล่านะ และตรงนี้นะฮะสะพานสีส้ม เป็นสะพานข้ามน้ำดอนนะของท่าฝรั่ง สบายดี คนจะเข้ามาเรื่อยๆนะ ขนาดนี้วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ คนก็ยังเข้ามาเรื่อยๆเลย เพราะเขาจะพักเที่ยงแล้วก็มากินข้าวกัน หรือนักท่องเที่ยวนะก็จะมากันจะเห็นชาวต่างชาติเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันแล้วนะ จะมากระโดดน้ำที่นี่กันฮะ มาเจอกันแล้วครับ <laughs> โอ้โห
พอดีพี่น้องมาเห็นป่าพอดี
โอ้สบายด
สบายดี
ี โอ้เมื่อคืนผมหลับสบายมากๆเลย วันนี้เรานัดกินข้าวกันนะ อ่านี่ครับ แผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของแขวงคำม่วนนะ มาต้อนรับกันอยู่ เดี๋ยวเรามากินข้าวนำกันนะ วันนี้นะฮะมาเจอ แผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนะ มารับผมเพื่อที่จะไปต่อครับ เมื่อคืนนี้ผมมานอนที่นี่นะ พักแบบสบายมากๆ และมาที่นี่ขอแนะนำเลย คือแบบคิดถึงมากๆกับไก่ลาดอะถ้ามาสปปลาวต้องมากินไก่ลาดนะ แล้วมากินที่ตรงนี้นะ ใช่ไหมฮะ ที่นี่คือท่าฝรั่งวังสีคราม
ท่าฝรั่งวังสีคราม
อ่าพี่เขาบอกผมมาว่าท่าฝรั่งเนี่ยมีความหมายด้วยเด้ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นี่ที่นี่เป็นท่าฝรั่งฝรั่งที่สมัยตอนปลดปล่อยสงครามเนาะในช่วงนั้นเนี่ยก็จะครอบครัวของคนฝรั่งนะฮะที่เข้ามาอยู่ที่สปปลาวคำม่วนเนี่ย ก็จะมีครอบครัว ก็จะมาแวะเยี่ยมชมมาแวะพักผ่อนที่นี่ เนาะแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เลยกลายเกิดกลายเป็นว่าฝรั่งหลายๆเชื้อชาติก็มาเที่ยวเล่นที่นี่ เขาก็เลยเรียกว่าท่าฝรั่งเพราะเป็นท่าน้ำเป็นบ่อนเล่นน้ำของฝรั่งนั่นเองแต่ปัจจุบันนี้คุณเชื่อไหมครับพี่เล่เขาบอกว่า ฝรั่งมีประมาณหนึ่งแต่คนไทยเยอะกว่า <laughs> คนไทยกับคนลาวนะเสาร์อาทิตย์นี้ผมเห็นเลยว่าคึกคืนมากๆคนเต็มมากๆเยอะมากๆเปิดเพลงม่วนซื่นกันกินเบียร์ลาวกัน <laughs> อย่างม่วนซื่นท่าฝรั่งวังสีครามครับถ้าเกิดว่าใครจะมาที่นี่นะอย่างที่พี่เขาบอกครับจองไว้หน่อยก็ดีแม้แต่ตูบวันเสาร์อาทิตย์ยังเต็มเลยนะฮะมาล่วงหน้าแล้วก็มาจองที่พักถ้าที่พักเนี่ยโซนแรกเจ็ดหลังไม่พอโซนที่สองกลายเป็นยี่สิบสามหลังแล้ว ก็ยังเต็มมีส่วนลดให้ ThaiLaotogether ป่ะ
โอ้ พิเศษเลย
พิเศษเลย <laughs> นะใจดี <laughs> มาคิดฮอดแล้วเด้อไก่ลาด เชิญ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 
กองก็ได้